วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการออกกำลังกายเนาะข้อควรระวังนะเกี่ยวกับการออกกำลังกายในคนที่เป็นเบาหวานนะจ๊ะใน condition ของคนที่เป็นเบาหวานแล้วเป็นเบาหวานอยู่เนี่ยนะมันมีอะไรบ้างที่จะต้องระวังนะคะแล้วก็วันนี้เราจะได้เอาไปใช้นะเผื่อว่าบ้านไหนเนาะมีคนรู้จักญาติพี่น้องเป็นเบาหวานนะคะก็จะได้ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับเขาได้นะในการที่จะออกกำลังกายนะของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอย่างแรกสิ่งที่จะต้องทำนะโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานที่ให้อินซูลินอยู่อ่ะเธออันเนี้ยยิ่งต้องระมัดระวังคือเบาหวานเนี่ยมันจะมีการรักษาตั้งแต่กินยาเนาะคำว่าเบาหวานเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเขาหมายถึงว่าเจาะ fasting blood sugar ก็คือเจาะเลือดหลังจากงดน้ำงดอาหารมาแปดชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือได้มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกขึ้นไปถ้าเมื่อไหร่เนี่ยตัวเลขถ้าทางการแพทย์ถ้าตรงๆก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกขึ้นไปก็คือเป็นเบาหวานแต่เราก็แบบไม่ต้องไปสนใจอะไรเป๊ะๆขนาดนั้นก็ให้รู้ว่าถ้าเกินร้อยอ่ะยังไงเนี่ยเราก็อยู่ในภาวะดื้ออินซูลินอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าทางการแพทย์วันนี้ต้องทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่า fasting blood sugar มันคือเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกเวลาเราไปเจาะเลือดอ่ะหน่วยเขาก็เป็นมิลลิกรัม per deciliter นะถ้าเกิดว่าเราต้องรักษานะมันจะมียากินยาฉีดอินซูลินใช่ไหมคะการออกกำลังกายในคนป่วยเบาหวานนะจะต้องตรวจเลือดก่อนทุกครั้งก่อนและหลังออกกำลังกายพวกเรานะทีนี้ถ้าเกิดว่าผลเลือดเนี่ยออกมานะอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะมิลลิกรัม per deciliter เนี่ยนะควรออกกำลังกายจ้ะคือการออกกำลังกายเป็นคำแนะนำที่ควรจะต้องทำในผู้ป่วยเบาหวานที่มีค่าเลือดเท่านี้นะคะระหว่างร้อยถึงสองร้อยห้าสิบถึงแม้ว่ามันจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกแต่ว่าอย่าลืมว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยการควบคุมระดับน้ำตาลของเขาอ่ะมันแบบไม่สม่ำเสมอเนาะเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่แบบผลเลือดมันก็ยังแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อยู่นะคะถึงแม้ว่าจะต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบหกแต่ก็ถือว่ายังเป็นผู้ป่วยเบาหวานอยู่แล้วก็อันนี้ก็คือการแนะนำว่าควรออกกำลังกายถ้าเจาะเลือดออกมาแล้วมันมากกว่าสองร้อยห้าสิบออกกำลังกายได้ไหมคำตอบก็คือว่าเวลาที่เราจะออกกำลังกายในผู้ป่วยเบาหวานถ้าสมมุติว่าเราเจาะเลือดแล้วมันเกินสองร้อยห้าสิบก็ต้องตรวจดูคีโตนก่อนนะจ๊ะนะว่าร่างกายอ่ะมีคีโตนอยู่ไหมถ้าเมื่อไหร่โชว์คีโตนก็อาจจะตรวจจาก strip test จากตรวจฉี่ก็ได้ไงเพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่มีคีโตนอยู่ในคนที่เป็นเบาหวานก็ควรที่จะพักการออกกำลังกายไปก่อนเลื่อนไปก่อนทีนี้ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าร้อยล่ะเป็นเบาหวานแล้วมาเจาะเลือดน้ำตาลต่ำร้อยทำยังไงโอ้ยเรารู้แล้วนี่ว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดภาวะ hypoglycemia นะคือระดับน้ำตาลมันต่ำกว่าระดับน้ำตาลในเลือดที่ระดับปกติเนี่ยนะก็คือต่ำร้อยเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้หน้ามืดเวียนหัวได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าผลเลือดต่ำกว่าร้อยเนี่ยก็แนะนำว่าหาของกิน นะกิน carb ก็ให้กินนะหาของกินกิน snack ที่เป็น carb นะก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ กรัมนะคะเพื่อที่จะให้แบบระดับน้ำตาลขึ้นมาหน่อยนึงเธอเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดมันน้อยอยู่แล้วอ่ะไปออกกำลังกายมันจะยิ่งมีการใช้พลังงานจากน้ำตาลมากขึ้นใช่ไหมเราอย่าลืมว่าเวลาเราออกกำลังกายน้ำตาลในเลือดจะถูกใช้เป็นแหล่งพลังงานแรกถูกปะเออเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานแล้วเจาะเลือดแล้วน้ำตาลน้อยอยู่แล้วไปออกกำลังกายเป็นลมนะจ๊ะหรือไม่มีแรงในการที่จะออกกำลังกายไม่มีประสิทธิภาพเนาะออกแรงได้ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็แบบนี้นะก็ให้ถือเป็นคำแนะนำนะคะจากหลักการของ Lifestyle Medicine นะว่าผลเลือด หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ออกกำลังกายได้ ถ้ามากกว่า สองร้อยห้าสิบ ตรวจคีโตน ถ้าเจอคีโตนให้เลื่อนออกไปรอบหน้านะคะ ก็คือน้ำตาลมันสูงเกินไปนะคะ ก็ควรที่จะเลื่อนไปก่อน ถ้าเกิดว่ามีคีโตนในฉี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดมันมีแบบนิดหน่อย ก็ต้องดูว่าแบบบางบางทีมันก็อาจจะพอได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีหมายถึงว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบเลื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ควรเลื่อนออกไปก่อน นะคะ